พื่อนแถวนี้
นี่นะคะ เอาข้าวฟ่างมาให้สุดหล่อกินนะคะ แล้วมันรสชาติเป็นยังไงคะสุดหล่อ สุดหล่อ สุดหล่อกินพงอะไรอะน่ะเอาพงมาให้สุดหล่อกินนะเนี่ย เฮ้ยเอาพงอะไรมากินเนี่ยเอาต้นพงอะไรมากินน่ะ
กินได้หมดเนี่ยแล้วอ่ะ
ฮะ
กับเปลือกกิน
อืม
เอาต้นพงอะไรมากิน
ได้ยันเปลือกอ่ะ
อ๋อ
ไม่เลือก
อร่อยปะ อร่อยปะ
กินไม่เลือก
อร่อยไหมครับ มันมันรสชาติมันเป็นยังไงครับน้องชาย ฮะรสชาติมันเป็นไง รสชาติมันเป็นไงครับ รสชาติมันเป็นยังไงครับ รสชาติเป็นไงเอ่ย
คล้ายๆอ้อย
คล้ายๆอ้อย ขมไหม
อืม
ขมไหม ขมไหม
อ้อยที่ไหนขมอ่ะ
เหมือนกันไหมครับเหมือนกันไหมอ๋อ
เฮ้ย
คู่กัดนะคะคู่กัดกันนะอ๋อ
อืมเฮ้ย
ดูเดี๋ยวดูมันทำ เดี๋ยวมันคำนะคะผู้ชม
อืม
อืม ดูนะคะเหมือนกันไหม น้องชายเองนะคะน้องชายเองนะคะ ยี่มันเคี้ยวค่ะคู่กัดค่ะ
อืม
คู่กัดกันค่ะ มันเคี้ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมันทำ ดูดูดูมันทำทำไมมันทำกับฉันได้เนี่ยมันแกล้งหมานะคะมันแกล้งพี่ถังนะคะ มันแกล้งพี่ถังนะคะไอ้